ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมก็มาพบกับผมเปา TWS นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมผมก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมของ Garena Free Fire อีกแล้วตามเคยนะครับผมมานะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมในเกมของ Garena Free Fire นะครับ เราก็จะเข้ามาทำการพูดถึงกิจกรรมใหม่กันดีกว่านะครับที่เราได้คั่นค้างนะครับผมในคลิปที่แล้วนะครับก็คือกิจกรรมของ Evo ใหม่นั่นเองนะครับที่เข้ามานะครับผมก็สำหรับกิจกรรม Evo ใหม่ Evo นี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ผมว่ามันน่าจะแบบสวยมากเลยนะครับสำหรับเซตนี้นะครับผมนี่อ่าเซตนี้สวยมากๆเลยนะครับ ซึ่ง จะมาในรูปแบบของ Evo นะครับซึ่งจะมีอยู่สามสีด้วยกันเลยนะครับคือมีสีเหลืองนะครับสีฟ้าแล้วก็สีแดงซึ่งแต่ละสีนะครับผมก็จะใช้ลูกแก้วแรแล้วก็พิมพ์เขียวในการแลกที่ต่างกันนะครับโอเคผมเดี๋ยวเราก็ไม่อยากให้เสียเวลานะครับผมเราก็จะเข้ามาทำการสุ่มให้ดูกันเลยดีกว่านะครับเพราะว่าในส่วนของ skin แฟชั่นนะครับที่เราสามารถแลกได้ทั้งสีเหลืองนะครับสีฟ้าแล้วก็สีแดงนะครับผมเดี๋ยวเราจะให้ดูท้ายคลิปแล้วกันนะครับว่าสามารถแลกอะไรได้บ้างนะครับแต่ละสีใช้ลูกแก้ว rare หรือว่าใช้พิมพ์เขียวอย่างละกี่อันนะครับมาครับผมห้าใบเลยครับเปิดมาผมมาห้าใบเลยครับผม เปิดมาห้าใบเลยนะครับผมจัดเต็มเลยครับผมรอบนี้ครับมาดูกันนะครับก็ อี เอฟ พี เจ็ดวันมาได้พิมพ์เขียวมาหนึ่งอันใช่ไหมครับเมื่อกี้เหมือนดอกพิมพ์เขียวมานะอ่านะครับ โอ้โหสุดยอดมากเลยนะครับได้พิมพ์เขียวจันทราสอนหน้ามาหนึ่งอันนะครับผมนี่ได้มาเรียบร้อยนะครับโดยที่เราไม่ต้องเสีย diamond เลยนะครับโอ้คุ้มมากๆนะครับผมได้พิมพ์เขียวมาแล้วผมไปจันทราสอนหน้านั่นเองนะครับสวยมากนี่อ่านะครับได้มาหนึ่งอันแล้วครับผมคือได้มาหนึ่งอันนั่นก็หมายความว่าผมสามารถแลกสิ่งเหลือได้แล้วครับผมอ่านะครับโอเคครับผมคุ้มอยู่นะ โอเคผมนี่ครับก็เดี๋ยวขับไปนะผมเราจะสุ่มทีละใบดูแล้วกันนะครับเผื่อว่าจะ drop มันง่ายกว่าไหมเดี๋ยวสุ่มทีละใบดูดีกว่าครับใบแรกครับผม ปุ๊บ drop ไหมเนี่ย อ่าได้มาเป็นการ์ดนะครับผมการ์ดตัวละครเลเวลสี่ซึ่งตอนนี้นะครับผมผมมีสิบกว่าใบนะได้มาเยอะมากเลยนะครับรอบที่สองครับผม ปุ๊บ ได้ไหมแน่ได้ไหมแน่ โอ้ได้อีกแล้วครับโอ้ได้มาอีกแล้วครับผมได้มาพิมพ์เขียวจังฮาสอนหน้าผมได้อีกแล้วนะเมื่อกี้ซูมแบบทีละเท่าไหร่นะทีละห้าใบก็ยังได้นะครับผมทีละใบก็ยังได้อยู่นะ โอกาส drop มันก็มีอยู่นะครับผมในส่วนของสุ่มทีละใบแล้วก็สุ่มทีละห้าใบก็มีโอกาส drop ใกล้เคียงกันอยู่นะครับ ใกล้เคียงกันอยู่นะครับได้มารอบที่สามนะได้มาเป็นคูปอง Diamond Royale นะครับจำนวนหนึ่งใบนะครับผมมาดูรอบที่สี่กันดีกว่าครับปุ๊บ อ่ารอบที่สี่ครับผม ได้มาได้มาแปดร้อยเหรียญนะครับผมในรอบที่สี่เรานะครับได้มาแปดร้อยเหรียญนะครับแล้วก็มาดูรอบสุดท้ายกันดีกว่าครับรอบที่ห้านะครับผมมาครับปุ๊บ ก่อนนี้นะครับผมแล้วก็สุ่มไปเรียบร้อยนะครับจำนวนสิบใบแล้วนะครับในการที่เราได้เข้ามาทำการสุ่มนะครับก็ได้มาเช่นเดิมเลยนะครับไปการไปการ up level นะครับตัวละครไปเลเวลสี่นั่นเองนะครับมานะครับก็ถือว่าคุ้มอยู่นะเราสุ่มไปสิบใบนะครับได้พิมพ์เขียวมาสองอันนะครับก็มาคุ้มอยู่นะแต่ผมอยากได้ลูกแก้ว rare บ้างนะครับเอาอีกห้าใบแล้วกันนะผมเป็นสิบห้าใบเลยครับคลิปนี้ลงทุนจัดหนักหน่อยครับผมสิบห้าใบครับผมปุ๊บ ได้มาเป็น ขั้นนะครับผมขั้นสิบขั้นสูงมาสามขั้นนะครับได้มาเป็นอะไรเนี่ยโอ้ คูปอง Diamond Royale นี่ก็ออกค่อนข้างที่จะบ่อยอยู่นะในส่วนของคูปอง Diamond Royale แล้วก็กะ up level กดแล้วขอให้เป็นเลเวลสี่ทันทีนี่ก็ออกค่อนข้างที่จะบ่อยเลยนะครับแล้วก็ผมได้ขั้นสิบสูงมานะครับขั้นสิบขั้นสูงมานะครับผมจำนวนสามขั้น นะครับผมนี่แล้วก็เป็นการล่าสรรหา limited นะครับไม่ดีไม่ใช่การล่าสรรหานะแบบจำกัดเวลาเนาะสามวันเลยนะแบบบุฟเฟ่เลยนะครับคือเราสามารถใช้ได้เต็มที่เลยนะครับเป็นระยะเวลาสามวันเนาะไปกดบุฟเฟ่การล่าสรรหานะครับโอ้ คุ้มอยู่นะครับนี่ครับผมแลกจริงๆผมสามารถแลกได้เลยนะครับครับเซตผู้ชายแล้วก็เซตผู้หญิงเลยนะครับสามารถแลกได้เลยเนี่ย แต่ว่าลูกแก้วแรผมมีแค่สามลูกเองนะครับผมนี่คือประเด็นนะผมที่เราจะแลกผมก็คิดหนักอยู่นะ อันนี้นะครับผมเราสามารถแลกได้เลยนะครับในส่วนของเซตผู้ชายก็สวยครับเซตผู้หญิงก็ดูดีนะโอ้ดูสวยงามมากๆเลยนะครับครับเซตผู้ชายแล้วก็ เซตของผู้หญิงเลยนะครับผมนี่อ่านะครับเป็นเกโฮโลนั่นเองนะครับสวยมากสีแดงก็สวยนะสีแดงนี่มีหน้ากากมาด้วยครับแต่ว่าสีฟ้านะผมจะไม่มีหน้ากากมาสีแดงนะครับจะดูดีหน่อยเพราะมีหน้ากากนั่นเองนะครับนี่ ดูสวยนะสวยเพราะมีหน้ากากมานั่นเองนะครับดูหน้ากากนะครับใส่หน้ากากเดี๋ยวก็ดูดีครับผมนี่อันนี้คือหน้ากากนะครับเป็นหน้ากากคล้ายๆแบบอะไรนะที่อยู่ประเทศจีนเปลี่ยนหน้าของประเทศจีนนั่นเองนะครับการเล่นนะครับการแสดงการเปลี่ยนหน้านั่นเองนะครับมันมีหน้ากากใส่ดูแบบดูดีนะครับผมนี่ <laughs> ดูสวยมากเลยนะครับมาแบบนิยายจีนเลยนะครับอ่ะนะครับผมในๆแล้วก็ยังมีแบบกว่าคูปอง Diamond ขอไปผมกดอีโวเหลืออยู่อีกสิบใบใช่ไหมครับมาไหนๆก็ไหนๆแล้วล่ะนะรอบนี้นะครับผมเราจัดเต็มเลยดีกว่าครับเอาอีกห้าใบแล้วผมมาครับ มาดูกันดีกว่านะครับว่าจะได้ลูกแก้วแรหรือเปล่านะครับผมแล้วคุณอีกห้าใบครับผมปุ๊บ ปุ๊บนี่โอ้ ได้มาเป็นขั้นสิบขั้นสูงอีกแล้วนะครับผมส่วนนี้ขั้นสิบขั้นสูงแล้วก็ เป็นนี่ครับผมออกง่ายมากเลยนะครับกับอัพเลเวลสี่แล้วก็เหรียญแปดร้อยเหรียญนี่ก็ออกค่อนข้างที่จะง่ายนะ drop บ่อยมากเลยนะ อันนี้ drop บ่อยจริงๆเลยนะครับอันนี้ผมยอมรับเลยนะครับมัน drop บ่อยมากนะครับอ่ะอีกรอบนึงครับผมรอบสุดท้ายครับอีกห้าใบครับผมจัดไปเลยครับผมคลิปนี้ครับผมเรามาขนาดนี้นะครับไม่มีอะไรให้เสียแล้วนะครับปุ๊บ ได้มาเป็นขั้นสิบขั้นสูงอีกแล้วครับผมนี่อ่านะครับ จะออกไหมเนี่ยไม่ออกแล้วนะครับผมน่าจะออกแค่นี้แหละ นะครับผมนี่และในที่สุดนะครับก็สุ่มครบเรียบร้อยนะครับผมก็ได้ขั้นสิบขั้นสูงมาเพิ่มอีกหกขั้นนะครับแล้วก็ให้มาเป็นกดบุฟเฟ่การละสรรหาแล้วก็นาฬิกานะครับผมอย่างละสามวันแล้วก็ อี พี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ็ดวันนะครับก็ ถือว่าพอได้อยู่นะก็อันนี้นะครับผมในการสุ่มหนึ่งรอบจะเสียหกสิบ diamond นะครับผมแล้วก็ในการสุ่มห้ารอบนะจะเสียสองร้อยเจ็ดสิบ diamond นะครับก็ค่อนข้างที่จะใช้ diamond ก็เยอะอยู่นะในการสุ่มนะ นะครับแต่ว่าก็ได้แค่นี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วแหละครับได้เป็นในส่วนของพิมพ์เขียวสองอันนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะตัดสินใจอีกทีนึงนะครับว่าจะ เข้ามาทำการแลกสีไหนดีนะครับซึ่ง ผมว่านะครับผมสีฟ้าก็สวยนะ สีฟ้าก็สวยครับอันนี้สีเหลืองก็สวยครับนี่ ดูสวยดีเลยนะครับสีฟ้าก็สวยครับ สวยมากเลยนะครับสีแดงยิ่งสวยเข้าไปใหญ่เลยนะครับเขามีหน้ากากด้วยนะครับก็เลยดูดีขึ้นมาแต่ว่าสีอื่นนะครับสีฟ้าแล้วก็สีเหลืองนะครับจะไม่มีหน้ากากนั่นเองนะครับผมนี่ก็คือจุดแตกต่างกันแล้วว่าของแรกับของที่แบบค่อนข้างที่จะแรนะพวกนี้สองสีนี้เป็นสีที่ค่อนข้างที่จะแรแล้วก็นี่เป็นสีแรนะเลยนะครับก็ไม่รู้ว่าในอนาคตข้างหน้านะครับผม skin แฟชั่นนี้นะครับจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าก็สำหรับใครนะครับผมที่ชื่นชอบจังหาสอนหน้านะครับผมแล้วก็อยากจะได้นะครับผมในส่วนนี้นะครับก็สามารถเข้ามาทำการสุ่มลูกแก้ว Evo ได้เลยนะครับซึ่งมีระยะเวลาเต็มๆเลยนะครับหนึ่งเดือนเต็มๆเลยนะครับก็นับไปเลยนะครับผมก็ก็ไก่วันที่สิบห้าเมษายนนะครับไปจนถึงวันที่สิบสี่พฤษภาคมเนาะถ้าหากผมจะไม่ผิดนะครับประมาณนี้เลยนะครับหนึ่งเดือนเต็มๆเลยนะครับที่คุณสามารถเข้ามาสุ่มเพื่อการล่าได้เลยนะครับกิจกรรมค่อนข้างที่จะนานมากๆนะครับผมในส่วนของกิจกรรม Evo จางคาสอนหน้านะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับแล้วก็อยากได้หน้ากากแบบนี้นะครับผมแบบออกแนววรรณกรรมจีนนะครับผมก็สามารถเข้ามา สุ่มกันได้นะครับผมในส่วนของลูกแก้ว Evo ซึ่งผมบอกว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับในส่วนนี้ นะครับผมก็สามารถเข้ามาสุ่มกันได้ใครที่อยากเติมเกมก็สามารถเติมเกมเพื่อเอา diamond นะครับผมเข้ามาทำการสุ่มได้บอกไว้เลยนะครับว่าสวยมากๆนะครับเซตนี้ผมอยากได้เลยนะครับ ผมเลยเก็บไว้ก่อนนะครับว่าเอ้ยผมจะเก็บไว้ก่อนหรือว่าจะแลกเลยดีนะครับผมก็คิดหนักเหมือนกันนะครับว่าจะแลกดีหรือว่าจะเก็บไว้ดีนะครับ นี่นะครับผมก็ถ้าสีฟ้านี่นะครับผมใช้ลูกแก้วแร่ห้าลูกนะครับผมก็แลกได้นะสีฟ้าผมชอบนะผมชอบแบบสีฟ้าดูนะครับด้านหลังเป็นรูปแบบหมาป่าด้วยนะนี่มาในตีหมาป่าเลยนะครับมาในรูปแบบของสิทธิ์ขั้นสูงเลยนะมันคล้ายๆกันเลยนะครับเป็นรูปหมาป่านั่นเองนะครับ สีฟ้ามันจะเรืองแสงนะครับส่วนสีเหลืองนะครับก็จะเรืองแสงขึ้นมาก็จริงครับแต่ว่าไม่ใช่เรืองแสงเป็นแบบสัญลักษณ์โดดเด่นของสิทธิ์ขั้นสูงประจำเดือนนี้นะครับมันเป็นไม่ใช่สัญลักษณ์หมาป่าเนาะอ่านะครับคือสีเหลืองจะไม่ใช่สัญลักษณ์หมาป่าความสวยงามก็จะต่างกันออกไปสีฟ้านะครับเป็นสัญลักษณ์หมาป่าซึ่งเป็นบ่งบอกว่าเราได้มาจากสิทธิ์ขั้นสูงของเดือนเมษายนนะอ่ามันก็จะดูแบบดูดีนะผมเพราะมันเป็นรูปหมาป่านั่นเองนะครับส่วนสีแดงนะครับผมก็จะเป็นรูปแบบพญาไฟนะครับผมหน้ากากนะก็ดูสวยในแบบนึงนะครับผมแต่ว่าผมชอบแบบสีฟ้ามากกว่านะดูนะครับผมเสื้อด้านหลังสีฟ้าครับมาดูแบบดูดีมากนะครับแต่ละสีดูดีมาก นี่ครับผมสีดำสีดำก็ดูดีแล้วนะครับส่วนสีแดงนี่ดูดีสุดเลยผมอยากได้สีแดงเพราะอยากได้แค่หน้ากากเนี่ยแหละครับอยากได้แค่หน้ากากนะครับผมอยากได้หน้ากากเอาหน้ากากไปใส่เล่นๆนะครับเอามาเล่นเออนะครับดูเท่มากเลยก็แบบเฮ้ยคนนี้หน้ากากนี่มันน่าจะดูโหดอะไรประมาณนี้นะครับเอาไว้อวดคนอื่นนะครับไม่มีอะไรมากมายนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมในส่วนของกิจกรรม Evo จังคาสอนหน้านะครับผมอ่ะ นะครับผมก็เอาเป็นว่าค่ะเพื่อนๆแต่ละคนนะครับผมชอบคลิปนี้กับผมในการที่ผมได้เข้ามาทำการสุ่มนะครับลูกแก้ว Evo นะครับผมจำนวน ยี่สิบห้า ใบนะครับผมเพื่อการล่านะครับพิมพ์เขียวนะครับจากหาสอนหน้านะครับผมก็ฝากกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับผมที่เข้ามาใหม่นะครับผมก็ฝากกด subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วเรานะครับค่อยมาพบกันใหม่นะครับผมในคลิปหน้านะครับผมกล่าวว่าสำหรับคลิปนี้ผมเปานะครับผมก็จะก็ขออนุญาตลาเพื่อนๆแต่ละคนจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับบ๊ายบายกับเพื่อนๆสวัสดีครับ
ขอบคุณมากวันนี้น้องก็มาช่วย ช่วยเราดูแล support นะ
Support สาย support สาย heal
เออ สายฮิวทำให้เราได้คล่องตัวในการเล่นกิจกรรมที่ซูเปอร์พาร์คไทยแลนด์แห่งนี้ครับขอบคุณมาก
ใช่ครับผม ซื้อน้ำให้กินด้วย
เออ แล้วก็ถ้าใครดูอยู่ คลิปนี้อยู่นะครับ ยังไม่ได้กด subscribe ก็กด subscribe นะครับ ถ้าไลค์ก็ชอบเราก็กดไลค์ด้วยครับผม วันนี้ก็ขอบคุณมาก บ๊ายบาย
บ๊ายบาย